โดนครับ เยอะ โอ้ ตามดำแล้วครับ
เดี๋ยวที่ละ
สวัสดีครับทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ
โอ้ยหาใส่กล่องมึง
ตลอดจน พี่น้องชาว YouTube นะครับ มื้อนี้พ่อกับผมคือเก่าครับเช่นเคย สไตล์อีสานบ้านทุ่ง นะครับ สไตล์วิถีชีวิตอีสาน มื้อนี้ออกหมาย ตกหลิวคือเก่าครับชิงหลิวเรียนชิงหลิวหมายธรรมชาติ
นายเยาครับ
ไม้ในเยา
กันทรัก
นะครับนายเยากันทะลักนายเยาฟิชชิ่งนะครับ หมายเดิมไม้เดิมมาลองมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
แก้มือ
มาแก้มือผมในคลิปที่แล้วผมบ่แตกบ่ได้พ่อโตพี่น้อง วันนี้มาแก้มือใหม่นะครับ ทีมงาน เช่นเคย นะครับ
คน
จานบอย
ครับ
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 จานบอยนะครับ
ครับผม
เอา
แล้ว
แหวก
อีกอันหนึ่งมานะครับแบกหูแบกกีตาร์มา
ได้ล่ะ
พ่อ
สวัสดีครับโอ้ยหักพี่น้องเฮาหักเลย
พ่อคนเคยหมาน เมื่อคืนจัดหนักจัดเต็มไปหน่อย
โอ้
<laughs> เจอสองกษัตริย์กับ อีขาวครับเสือ นะครับ ตื่นสอมา ก็เลยรอแหล่แน่แต่ว่าก็ต้องมานะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิ บ่ได้มีแต้มน้องเขาได้เพิ่นต้องทำแต้มคือกัน ครับจะได้ก็ คอยตามคอยเชียร์กันนะครับ ไม้น้องเบนกันทะลัก กุดสะเหลาเช่นเคย โชคดีโชคหมาน ครับผม จานบอยจัดแล้วครับแต้มแรกแค่แง่ <laughs> จานบอยเห็นแล้วครับ แค่แย่งครับผม
ตัวแรกครับ
แต้มแรกแต้มแรก เป็นนิมิตหมายอันดีครับพี่น้อง แต้มสองขยงอีกแล้วครับ ตอนนี้แหละครับแต้มสอง
ครับ ขยงเหมือนเดิม
ขยงอีกแล้ว นะจานแซงไปแล้วครับ มันแซงแนะนำไปแล้วสองแต้ม ผมบ่ทันมีปฏิกิริยาอยู่ครับ โอ้ไปหาอาจารย์ตั้งแต่นอกบานเนาะ ที่ว่าอาจารย์ใดก็ บัดโยนไปหาคนเคย ดู ขยงอีกแล้วครับ
สังกเวท สังกเวทแยงครับ
แยงอีกแล้วครับ
เต็มสาม
อาจารย์คุณไปละสาม
โอ้
นำไปแล้วครับลุดนาไปแบบ
ไกลแล้ว
แนมไม่เห็นส่วนแล้วครับ เห็นแต่หลังไวๆครับ
ผู้เฒ่าไปอำเภอก่อนคนมา เอาปลากินนี่น่ะปลากินนี่น่ะ วัดที่ละน่ะ เออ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 
เอา โอ้ <laughs>
ปลากินยังโมโหอีกโอ้ย
เต็มแล้วครับพี่น้องนำกุดอาจารย์มาแล้ว ปลาขยงปลาขยง
เออยูทูบเบอร์แล้ววัด
ปลาขยงครับ
คุณครูคน
แต้มแรกแต้มแรก
ท่านฝืนอยู่
โชคดีโชคหมานนะครับ
เอา เออกับคุณครูไปนอนอยู่ศาสตร์คุณ หากแต่เสาจนหอดเดียวนี้
หากมาสุดทาง
หากมาสุดทางเลย ดูแลกันไป
โอ้
กูเป็นของไงคือเขาเหรอ
จานนิดแล้วครับ ไปยังไง
เย
ขยงอีกแล้ว
้ อาจารย์วันแต่ก็แย่งนะครับ
อุ้ยอันนี้รุดจานเกือบ
อุ้ย
โอ้ย ไม่ทันครับ
ปลาหน่อยปลาคาร์เบิด เอาทีละเอาทีละ เอียงปลาก็แยงขึ้นเหมือน
แต้มสองครับขยงขยงตามอาจารย์มาแล้วอาจารย์ไหนอาจารย์
สองสาม
สามอ้าวตีไปละ โอ้ยบ่ทัน บ่ทันซ้ำพี่น้อง เป็นจังไดคือบ่ทัน
ปลากันเนี่ย เอาเบิ้งเอาเบิ้ง ก็ออกคอเดียว
ที่เฉยเว้ย
เอ้า
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ปลาสอยเกี่ยวหางจังวะ
เกี่ยวหางเสือโอ้
โอ้ปลาสอยเว้ยกันย้อน
จานนี้แหละครับ ใส่บ้านจึงใดอื่น
กันย้อนเนาะมันกิน
มันคอยเนาะ
กินแบบแปลกๆลูกพ่อมันกันเนี่ย เห็นอยู่
เล็ม
ครับปลาสอยเกี่ยวตูด
มาแล้วแต้มแรกปลาสร้อยครับ
อย่าจืออาจารย์ มันนั่นกินอะไรกันก็ด่ากันเลย โอ้แสดงว่าอากาศมันจีเป็นขันแย่งอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ย
นี่คือมันที่น้ำปล่อยท่าน
วัดกันนี้ จังมันตะบัดได้อยู่นี่นะ
เสียนเนาะเข้าวัดเป็น
ว่าหันนี่คือจังอีเหลี่ยมนี้เนาะติดเซ้ยวะ
กันยกเหรียญนี่คือเปลี่ยนเนี่ย
ต่างแนวนี่แปลว่ามันเอา
เรียบร้อยจันโอ้ย
เอ้า อะไรวะ
จุดไล่จินเบิดนะครับมาเลยครับ
มันคือบ่เอา
เอาอย่างมันคือมันตี
มันคือบ่ติด
มันคือบ่เอา
โอ้ย
จาน
บ่แต่กูปล่อยจนสุดคุณบ่เห็นบ่จังสิเอาคักบัด
โอ้ย สวยเลยว่าหัน
สวยดี
ช่วยที
โอ้ อยู่เสย อะตกตกตก
ปลาคำเลย โอ้ย
โอ้โอ้
ปลาคำกันเลยจริงเลย
5-3แล้วครับจานแซงไป2ละ
มาแล้วครับแต้มที่5ครับหลังจากเงียบไป3 ชั่วโมง
โตมานมาเนาะ
โอ้ย มึงก็นำ
โอ้ จานทำแล้วครับแหยงแหยง แหยงน้อยอีกแล้ว ถ้ามันดึงแบบนี้มันก็ไม่ผ่านสิครับท่าน นั่นแหละ แลม6แล้วครับ
แย่งไปอีก
แซงไปอีก3แต้มแล้ว
ยังกับว่าฮักมันยามบ่ออกพี่
เอาละบ่
มาแล้วครับ
จานบอยจานแล้วครับ อุ้ย
เก่งครับ
เก่งสายใหญ่
เห็นบ่
เห็น
สวยๆเลย กว่าจะมา
ว่าจะมานั่งรอทั้งวัน
อยู่ครับ
อยู่ครับ อยู่ครับพี่น้อง
ได้โซ่หรือเปล่าได้โซ่หรือเปล่า
เชื่อไหม
จับดีๆจับดีๆ
ครับพี่น้อง <laughs> ปะเก้ครับ
สวัสดีสวัสดี
เจ้าดีเจ้ามัน1 2 3ไปแต้มซีครับพี่น้องแต้มซี ตามอาจารย์มาแล้ว ไอ้เก้งครับไอ้เก้งโอ้
ว่าจะมา ไป3 ครึ่ง
อะไรครับ ตัวนี้น่าจะไม่หลุดนะ ไป
โอ้กระสั่นในใจยังเกลือแล้วเว้ย
มัน
ในมือเช้านี่ปลาก็แย่งกันรุดออก
<laughs> ตามทางละ ไปไหนรอด
หัว มัน
โอ้ อยู่แล้วครับ จานเห็ดอีกแล้วไปอีกแล้ว
เตรียมครับ สวย
นำไปอีกแล้ว เห็นหลังไวๆล่ะพี่น้อง
ๆอาจารย์บ่ได้ดอก อ้าวกินลอยสิเว้ยเอ้าเอ้า
โอ้เอาจนอยู่
เอ้าอยู่แล้วครับ
เอ้า
ว้าว
ปลาทอง
ได้ได้อยู่
ลอย
อ้าวสูบ่
อ้า
ปักเอาได้เมียงปักเอาได้
ว เรียบร้อยหนึ่งเก้ง
พ่อบริกิน
ครับ
เข้าสองดอกโอ้จานเอาแย่งครับปลาขยงปลาขยง
ขยงขยง แอบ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  ร้อยตั้งทุนมัวๆได้พ้นมาสิ
ตั้งทุนมัวครับผมกี่การเปลี่ยน การใส่ตะกัวครับเนื้อลอย เสร็จคือกันพี่น้องบองประโอน เห็นไหมทำจะได้ยังไงมันก็ได้
วัด
โอ้
เอ้าถือปลาอีกอ้าว
โดนครับ เอาอีกแล้วครับ
อาจารย์ตายอาจารย์ตายแง่แก่
อีกเก่ง
อาจารย์ตายแง่แก่เนี่ยนี่
มั่ว
การแต่งตัวหมัวอยู่
แต่มันตัวเล็กอะ ปลาหน่อยมันลอย
เอามียัง เพราะว่าเขามีทุนแค่นี้ เขาบอกแล้ว มีทุนแค่นี้เขาก็จะใส่แค่นี้ครับ
ห่วยขี้นี่ขนาดนั้น
โอ้ยโอ้ย
เอ้า
โอ
ไปบอกไปเลยว่าป้ลากิน
โดนครับขยงหรือโมเมนต์
อ๋ออย่ามัวอย่ามัวปลาข่อยอย่ามัวอย่ามัว
<laughs> เก่งครับจานไปอีกแล้วครับ แซงไปอีกแล้วโค้งหนึ่ง
บ่ให้แซงดอก
โอ้
ขาดแต่รูทุนอยู่ว่าหั่น สันจัดแล้ว
จานนำไปอีกแล้วครับหนึ่งลักเสาไฟ
เกียดจะมีไง
โอ้ยครับตบปากเลย
โอ้ ใส่งามๆครับ อ้าวสอง
เอาสอง
ประตูอีกแล้ว
ปลาทู
เอาเก่งครับอันนั้นอีกล่ะ
เออเกี่ยวกับใส่
ดูครับ
สุดยอด
บังขาเย็นไว้เลย ผมบัง แรมครับ
รุดแล้ว
สองเลยครับปลาทู
รุดแล้วรุดแล้วโอเคครับ
โอเคครับ
ปลาเก่งก็ภาษาอีกเก่าครับ
ครับ
มันหลับก่อนดิ
เดะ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  โอ้
ขอเดียวก็เอา
เอาอีกแล้ว
ขอเดียวก็เอา แต้มอีกครับ
เก่งครับเก่ง ของคดีจริงๆ
ใหญ่ๆไม่เล็กๆชอบ
โอ้
หาคือหัวยอง คือบ่หัวยอง
เสียสุข
ทุยอยู่น้ำขี้ดินเลยแล้ว ของน้ำไผ่วะ ใส่ยักดอก โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ขยง
ว่าอยู่คือลงแห่ง
จานจะเป็นไรครับขยง เต็มเต็มเต็ม
มกไม่ใช่หน่อไม้ใช่เนาะ
โอ้ ดู จานเอาอีกแล้วครับ เก่งเก่งเก่ง
เสีย โจร
มึงเห็นตัวยังขึ้น
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
จัดปีครับ
เอาอีกแล้วจัดอีกแล้ว
ตามผมเหรอ
ยังก็
รอก่อน
เราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุด
ผมหยุดแล้วนะ
ใช่ไหมขวา
โอ้ขยงไม่ใช่เก่ง
ท่านหยุดแล้ว แต่ท่านยังพูดผิด อีกหนึ่งแต้มฆ่าให้หมดวันนี้
เอาอีกแล้ ว
ขายหมดอย่าให้เหลือ
อะไรเนี่ย อะไรของคุณเนี่ย
ยกอีกยกอีก
จ้าไม่เห็นแล้วครับ พอเห็นแล้วพอเห็นแล้ว
เสือก็บ่ได้ใส่พี่น้อง
รอบมิด รอบมิดในรอบมิดใน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจะได้ เนี่ย
ขออนุญาตใส่สูทบ่สุภาพด้วยครับมื้อนี้หักเบิดมือเลย ใส่เสื้อบ่ได้เลย
รอบหาโมงครับรอบหาโมง
เอาเจ้านี่เจ้าสุดยอดแล้วซ้ำนี่ล่ะ
โอเคครับ
เก็บภาพครับ
ครับผม กำลังจาก มาตกหลิวกันเบิดมือเว้นนะครับ พ่อเพิ่นกับเป็นคนไทยนะครับ เป็นอาการบ่ค่อยดีไปเลย <laughs> ครับผม น้องเบนเป็นจังไดมาสรุปงานครับผม
คำแล้วนะครับเนาะ
นี่
บรรยากาศมันสิบ่เห็นหุงเลย
คำพอดี ครับผมเดี๋ยวสรุปงานมื้อนี้ผมตีไข่แตก แต่ว่าก็ยัง
<laughs> โอ้ยเฮียใส่ของไปเลย
ได้5 6 6แต้ม7 8 9กับ ปลาขะแยงนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่ง ของอาจารย์เพิ่น
เหยียบน้ำเอ้ย
เอาเรียนมุกวันนี้
เบิ่งของอาจารย์ครับผม
โอ้ยังขาเกดีเออ
อาจารย์หลิวเพิ่นอุ้ย
ไปเบิ่งกันเบิ่งกันนะ
ครับผม
บ่ต้องเบิ่งของข่อยดอก
ของอาจารย์เพิ่น
ข่อยตายแล้ว
นี่ครับผม นี่ครับของอาจารย์
บ่ผิดหวังครับเพิ่นนี่
บ่ผิดหวัง
ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ
สุดยอดเหมือนเดิม
ครับมัน
เปรียบเทียบเลยนี่ขากันเลย
เอ้ย
สองกระดังครับ วันนี้อาจารย์เป็นสุขภาพดี
ครับผม นี่ครับ สรุปงานมื้อนี้ถือว่าโอเคเลย
สุดยอดสุดยอด
แก้วแก้ว
เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้าครับพี่น้อง
ครับผม
เราสิตกใส่อาจสิไปเล่นบอหรือจังได <laughs> โอเคครับเจอกันคลิปหน้ากับสไตล์อีสานบ้านทุ่งและก็ทีมงานครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ